สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋พาทุกท่านมาชมรถตู้หน่วยงานนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะคะ เป็นรถที่มีการเช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดทุก 10,000 โลเลยนะคะ ใครที่หารถตู้ใช้งานเป็นรถตู้หน้ายาวหน้าสั้นนะคะ เก๋แนะนำเลยวันนี้มี 5 คันมานำเสนอนะคะ มีทั้งหน้ายาวหน้าสั้นเป็นรถหน่วยงานนะคะ เกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดา แล้วก็จะแนะนำแต่ละคันเลยนะคะ ว่าคันไหนที่น่าสนใจใครหารถใช้งานอยู่นะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะสำหรับรถตู้ของเรานะคะ เน้นรถโครงสร้างเดิมโครงสร้างหลักนะคะ บอกได้เลยว่าสวยคุ้มค่าแล้วก็โครงสร้างเดิมทุกคันแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเก๋พาชมคันแรกกันเลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Toyota Commuter 3.0 นะคะ เป็นรถปี 2019 ไมล์ 87,000 เท่านั้นกับราคา 799,000 บาท คันนี้นะคะได้ความคุ้มค่าไปใช้งานกันแน่นอนนะคะ เบาะด้านในได้เป็นเบาะหนังใหญ่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเก็บพาชมกันเลย คันนี้เดี๋ยวเรามาดูด้วยว่าเป็นรถเกียร์อะไรนะคะ นี่มาดูด้านในกันนะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ด้านในได้เป็นเบาะหนังใหญ่นะคะสำหรับคันนี้ 799,000 บาทเท่านั้นนะคะ จัดไฟแนนซ์นะคะ คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 14,000 บาทนะคะ ด้านในเบาะหนังใหญ่นะคะ นี่ให้ดูเลยนะคะ คันนี้ได้จอมาพร้อมเลยนะคะ ชุดลำโพงมีให้พร้อมเช่นกันนะคะ แล้วก็มีม่านให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ใครสนใจนะคะ แจ้งเก๋ได้เลยรถปี 2019 นะคะ กับราคา 799,000 บาท แล้วก็ไมล์การใช้งานไม่ถึงแสนเลยนะคะ รถหน่วยงานที่ใช้งานน้อยๆแบบนี้นะคะ คันนี้สุดคุ้มค่าเช่นกันนะคะ ด้านหลังตัวรถไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆแน่นอนนะคะ ใครสนใจรถ Toyota Commuter 3.0 นะคะ รถตู้เกียร์ธรรมดาหน้าสั้นคันนี้นะคะ 799,000 บาท ไมล์ 80,000 กิโลเท่านั้นนะคะ สนใจแจ้งกันได้ มาดูคันถัดไปนะคะสำหรับคันนี้เป็นหน้าสั้นเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันนี้นะคะได้เป็นเกียร์อะไรนะคะ Toyota Commuter 3.0 นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในนี่ด้านในได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ พวงมาลัยนะคะ มีแอร์แบ็กให้นะคะสำหรับคันนี้รถปี 2017 นะคะ ราคาอยู่ที่ 600,000 นี่ราคาพิเศษอยู่คันนี้แล้วนะคะ ราคา 659,000 บาทปี 2017 นะคะ ใครที่หารถใช้งานนะคะ เอาไปรับนักเรียนนะคะ รับนักท่องเที่ยว แนะนำคันนี้ราคาพิเศษกว่าเพื่อนเลย 659,000 บาท ได้รถปี 2017 ไปใช้งานนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะสำหรับคันนี้รู้สึกว่าแต่งแม็กมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ รถโครงสร้างเดิมไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ดูในส่วนล้อ นี่แต่งแม็กมาเรียบร้อยนะคะ คันนี้เดี๋ยวดูด้านในกัน แคบหน่อยนิดนึงนะคะ นี่ โอ้โห แต่งเบาะเรียบร้อย เป็นเบาะหนังใหญ่นะคะ แต่งเบาะเรียบร้อยด้วยนะคะ ก่อนรับรถนะคะ เราทำสปาด้านนอกด้านในเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้อีกนะคะสำหรับใครอยากได้รถราคาประหยัดคันนี้ 659,000 บาทเท่านั้นนะคะ Toyota Commuter 3.0 กับรถปี 2017 นะคะ คันนี้รถตู้หน้าสั้นนะคะนี่รถน่าใช้อีกคันหนึ่งนะคะ แล้วก็หลังการขายเราก็มี warranty ให้ด้วยนะคะ มั่นใจได้เลยนะไปดูอีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้จะเป็นหน้ายาวและคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Commuter 2.8 GL นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,150,000 นี่นะคะ 1,150,000 ได้เป็น Toyota Commuter 2.8 นะคะ ได้เป็นรถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้รถหน่วยงานด้วยนะคะ คันนี้เดี๋ยวเราไปดูสภาพด้านในกันนะคะ เดี๋ยวดูเลขไมล์ก่อนนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 130,000 นะคะ ได้เป็นรถปี 2020 ด้วยนะคะ ราคา 1,150,000 นะ เดี๋ยวดูด้านในกัน แคบนิดนึงนะจ๊ะ นี่ ด้านในนะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาหน้าจอมีให้พร้อมเลยนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังใหญ่สีเทาแบบนี้เลยนะคะ รู้สึกว่าคันนี้จะแต่งหลังคา VIP เรียบร้อยนะคะ นี่ แต่งหลังคา VIP เรียบร้อยนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,150,000 นะจ๊ะ ได้เป็นรถปี 2020 ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะ หารถใช้งานอยู่คันนี้ได้เป็นเบาะหนังใหญ่สีเทาด้วย แต่งเบาะมาเรียบร้อยพร้อมรับงานเลยนะคะ แล้วหลังคาก็แต่ง VIP มาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เป็นรถหน่วยงานที่น่าใช้อีกคันหนึ่งนะคะ ใครสนใจคันนี้แจ้งเกตได้เลยนะคะ เป็นรถที่พร้อมใช้งานเลยนะ นี่นะคะได้เป็นตัว Toyota Commuter 2.8 GL ปี 20 นะคะ ไมล์การใช้งานอยู่ที่130,000แต่งหลังคา VIP เรียบร้อย ได้เป็นเบาะหนังใหญ่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ พร้อมรับงานเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้เลขทะเบียนนี้เลยนะคะ แจ้งเกได้เลยนะคะ มาดูอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Commuter นะคะ 2.8 GL เช่นกันรถปี 2020 อยากจะบอกว่าเลขไมล์30,000 เอง เลขไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่ 38,000นะคะ ใครสนใจสำหรับคันนี้นะคะ สุดคุ้มค่าตรงเลขไมล์นะคะ เลขไมล์น้อยน่าสนใจนะคะ คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ท่านไหนอยากจัดไฟแนนซ์อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถปรึกษาเกตได้นะคะ มีรถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ แล้วก็มีไฟแนนซ์รองรับหลายแห่งนะคะ ถ้าสนใจนะคะสำหรับรถเลขไมล์น้อยคันนี้ราคาแค่ 1,179,000 บาทเท่านั้น ได้รถปี 2020 ไปใช้งาน หน้ายาวเกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวดูด้านในนี่ เกียร์ออโต้หน้าจอมีให้พร้อมเลย เบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังแล้วก็รู้สึกว่าจะแต่งหลังคา VIP นี่ แต่งหลังคา VIP มาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ โอ้โห รถน่าใช้มาก เบาะได้เป็นเบาะหนังสีเทานะคะ เบาะแต่งใหม่นะคะ แล้วก็เป็นรถที่พร้อมรับงานเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งนะคะ หลังคาแต่งมาเรียบร้อย เบาะก็ทำเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แล้วคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 38,000 กิโลนะคะ เลขไมล์ 38,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่ามากๆ ราคา 1,179,000 บาทนะคะ ใครสนใจคันนี้รีบทักเก๋ด่วนได้เลยนะ เลขไมล์น้อยๆ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ มาดูอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับ Toyota Commuter 3.0 นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นรถปี 2018 กับไมล์180,000นะคะ เลขไมล์ข้ามแสนเช็คระยะใหญ่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คันนี้ก็ราคา 700,000 กว่านะคะ 759,000 บาท 769,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเก๋พาดูด้านใน ด้านในของตัวรถนะคะ ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ คุมโทนด้วยเบาะสีดำนะ คันนี้นะคะ คุมโทนด้วยเบาะสีดำ ใครสนใจคันนี้นะคะ 769,000 บาทเท่านั้น อยากจัดไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์ได้เลยนะ อยู่ต่างจังหวัดหรือกรุงเทพนะคะ ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เช่นกัน มาดูด้านใน โอ้โห เบาะน่านั่งมากนะคะ เบาะนั่งสบายเลยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำนะคะ ด้านในคุมโทนสีดำนะคะสำหรับใครหารถใช้งานอยู่ คันนี้ได้เป็นหน้าสั้นนะคะ หน้าสั้นเกียร์ธรรมดาราคา 769,000 บาทนะ ไมล์อยู่ที่180,000นะคะ เลขไมล์ข้ามแสนเช็คระยะใหญ่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะสำหรับใครอยากได้รถตู้ใช้งานนะคะ มาที่เพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอน นี่เป็นส่วนหนึ่งของเพชรยนต์นะคะ ยังมีอีกสาขาสุวินทวงศ์ 46 นะคะ มีรถตู้ให้เลือกหลายคันนะคะสำหรับวันนี้เก๋อยู่ที่สาขาเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก็จะพาชมรถตู้ราคาพิเศษ เลขไมล์น้อยๆนะคะ มีอยู่ 5 คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าคัดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คัดรถเกรด A นะคะ รถไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ใครสนใจอยากได้รถตู้ใช้งานไม่ว่าจะรับนักเรียนนักท่องเที่ยวนะคะ หรือว่ารับพนักงานมาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะคะ วันนี้เก๋ต้องขอบพระคุณมากสำหรับการรับชมนะคะ แล้วก็อยากจัดไฟแนนซ์เดี๋ยวเก๋ขอเน้นนิดนึงนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เช่นกันนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า 10 แห่ง และออกรถได้ทุกอาชีพด้วยนะคะ ถ้าสนใจยังไงทักหาเก๋ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ เบอร์โทรด้านล่างสามารถ add ไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ อยากได้รายละเอียดของตัวรถคันไหนรุ่นไหนนะคะ แจ้งเก๋ได้เลยนะ บอกได้เลยว่าได้รถตู้หน่วยงานที่มีประวัติการเช็คศูนย์ทุก 10,000 โลแน่นอนนะคะ สุดคุ้มค่าแน่นอน หลังการขายมี warranty ให้นะคะ สนใจรีบทักด่วนได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋แน่นอนนะคะ เก๋จะมารีวิว รถสวยๆนะคะ ให้ชมกันอีกรอบหนึ่ง วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ